วันที่ สิบ พฤศจิกายน กลุ่มเปราะบางเช็คเงินในบัญชีได้เลยนะคะ วันนี้พร้อมโอนทั้งเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ ตรวจสอบยอดเงินที่จะได้รับ พร้อมช่องทางการลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ต้องการขอรับเงินเยียวยารายใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ และก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งการติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางได้แก่ เด็กเล็กได้รับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน หกร้อย บาทนะคะ ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุจำนวน หกร้อย บาท ถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ และผู้พิการได้รับเบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยกลุ่มเปราะบางสามารถตรวจสอบยอดเงินจากบัญชีที่ได้แจ้งไว้ หรือติดต่อที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ลงทะเบียนไว้นะคะ สำหรับรายละเอียดเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางแบ่งได้ดังนี้นะคะ เด็กได้รับเงินอุดหนุนบุตรเดือนละ หกร้อย บาทค่ะ คือเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบนะคะ ครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะคะ รับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน หกร้อย บาทค่ะ ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท โดยจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้ค่ะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะคะ รับเบี้ยยังชีพจำนวน หกร้อย บาทค่ะ อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน เจ็ดร้อย บาทนะคะ อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาทค่ะ อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ ผู้พิการจะได้เบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้ หนึ่งพัน บาทค่ะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาทค่ะ ส่วนกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่เคยลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ รับเงินเยียวยา สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนบุตรสามารถติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่กรุงเทพมหานคร ลงทะเบียนที่สำนักงานเขตค่ะ เมืองพัทยาขอลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนชื่อองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนะคะ ข้อที่สองนะคะ การลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามารถติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่ กรุงเทพมหานครลงทะเบียนที่สำนักงานเขตค่ะ ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล อบต ที่ที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนานะคะ ข้อที่สามนะคะ การลงทะเบียนเบี้ยผู้พิการ ต้องมีบัตรผู้พิการด้วยนะคะ สามารถติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่ กรุงเทพมหานครลงทะเบียนที่ฝ่ายพัฒนาชุมชน และสวัสดิภาพสังคมสำนักงานเขตนะคะ ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนที่สำนักงานเทศบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต ตามภูมิลำเนาที่อยู่ในบัตรประชาชนค่ะ ในกรณีที่ผู้พิการยังไม่มีบัตรผู้พิการสามารถทำบัตรได้ที่ สถานที่ให้บริการออกบัตรประจำตัวประชาชนคนพิการ กรุงเทพมหานคร ศูนย์บริหารคนพิการกรุงเทพมหานคร ณ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน สถาบันราชานุกูลนะคะ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะ โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงค่ะ ศูนย์บริการคนพิการสายไหม เคหะเอื้ออาทรสายไหมนะคะ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ มหาราชินี โรงพยาบาลเด็กนั่นเองนะคะ สำหรับต่างจังหวัดนะคะ ลงทะเบียนที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ